สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเชียร์ก็จะมารีวิวชานมไข่มุกค่ะ ซึ่งเป็นของโปรดของน้องเชียร์เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือร้าน The Fire Bear นะคะ น้องเชียร์ก็ยังไม่เคยกินนะคะ จะมาชิมเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ใส่หลอดไปแล้วนะคะ นี่นี่หนูมาชิมเลยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ไข่มุกนุ่มไหม
นุ่มค่ะ อันนี้เป็นนมหมีฮอกไกโดใส่ไข่มุกพ่นไฟค่ะ
โอ้โห ระวังไข่มุกติดคอหน่อยมาดูใกล้ๆดิลูก ว้าวสู้กับไอ้ไอ้นั่นได้ไหมเสือเสือ สู้ได้จริงเหรอ ไหนแม่ชิมบ้างสิ
เท่าเท่ากัน
ก็เห็นหลายสาขาแล้วนะตรงนี้อยู่อะไรนะ
มีตรงแถวแถวบ้านหนูด้วย
อะแถวแถวบ้านเรามีด้วยเหรอ
หนูเห็น
อืม
อยู่ตรงข้ามวัดอะ วัดดอนเมืองอะ
ข้างวัดดอนเมือง
เมื่อกี้นะคะ หนูก็ ชิมไปแล้วนะคะ แนะนำให้ลดความหวานเหลือหวานน้อยนะคะ เพราะว่ามัน
อันนี้หวานไปหน่อยนะ
ค่อนข้างที่จะหวานอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเบาหวานนะคะ
แต่ก็โอเคนะราคาถูกสี่สิบห้าบาทเหรอ
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ไข่มุกโอเคผ่าน
ใช่ค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ ไข่มุก
อืมอ่ะใครสนใจก็มาแวะซื้อกินแล้วกันของดีราคาถูก
ใช่ค่ะนี่อยู่สาขาตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ